เลยค่ะสวัสดีจ้าทุกคนก็พบกับน้องแพรอีกเช่นเดิมนะคะกับช่อง PNG แพง Roblox นั่นเองวันนี้เราจะมาแต่งตัวอีกแล้วแต่เราจะมาแต่งตัวเป็นอะไรติดตามชมได้เลยจ้าก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคค่ะมาครั้งที่แล้วเราได้แต่งเป็นโรเซ่แบ็คพิงไปแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะไม่ได้มาแต่งเป็นแบ็คพิงแล้วจ้าเราจะมาแต่งเป็นเซล่ามูน เซล่ามูนของเรานั่นเองน้องแพงไม่เคยดูเรื่องเซล่ามูนเลยนะแต่ว่าก็จะมาแต่งให้ทุกๆคนดูนะคะก็ไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะคะแต่ก็ ทำเพื่อทุกๆคนนะคะก็ไปเริ่มแต่งกันเลยจ้าก่อนอื่นขอเอาของออกให้หมดก่อนนะคะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเลือกทรงผมเซล่ามูนกันเลยดีกว่า เดี๋ยวทำไมกิฟมันยังติดอยู่ล่ะ อ้าวงงแล้วนี่ โอเคมา น่าจะมีการผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ อ่ะเอาใหม่ จัดเต็มมาก เดี๋ยวขอเป็นสไตล์แบบ happy ละกัน ได้ไหมเอ่ย ฮัลโหล เมื่อกี้เห็นเพื่อนกระโดดข้ามหัวเราไปด้วยแฮะ งั้นขอเป็นแบบนี้ละกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเลือก เสื้อผ้ากันเลย เสื้อผ้า ลองต้องหานะลองหา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยบัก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 ฮัลโหล เราต้องเลื่อนไปที่ชุดนักเรียน อะค่ะ ชุดนักเรียน มันชุดเซล่ามูนถ้าจำไม่ผิดมันก็จะเป็นชุดนักเรียนแล้วก็มีโบติด ตรงหน้าอกตรงกลางนะคะ อุ๊ยได้ไหมเนี่ยสวยนะนี่ก็สวยไม่ใช่ไม่สวย โอ้อันนี้เป็นแบบ ขอเป็นแบบนี้ละกันนะคะเป็นเซล่ามูนแบบนี้ มาเดี๋ยวเรามาเอากระโปรงกัน เอาเป็นกระโปรงแบบนี้ละกันแบบเรียบๆกระโปรงสีน้ำเงินนะคะ กับน้ำเงินกับสีขาวนี่แหละเนาะ เอ้ยเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนชุดสิลืม ต้องเปลี่ยนเป็นแบบสีน้ำเงิน อุ๊ยเดี๋ยวอันนี้ก็ได้นะเป็นโบแดงๆเล็กๆว้าวมีหลายอันเลยอะเลือกไม่ถูกเลยอะ เอามา อุ๊ย อันนี้เหรอ อยากได้โบแดงอะโบแดง ก็ได้เหมือนเซรามูนนี่ อุ๊ยเอาเป็นแบบนี้ดีกว่าแบบนี้ เราเซล่ามูนเหรอ เอาเป็นปีกแบบไหนดีอะ เอาเป็นปีกใสแล้วดีกว่าปีกใส เซล่ามูนเราควรมี accessory อะไรไหม น้องไพไม่มีโบที่ติดตรงหน้าอกมันเลยก็จะไม่ค่อยเหมือนหน่อยนะคะ เอาเป็นแบบดาวประกายวิ้งวิ้งเป็นสีน้ำเงินออกมาดีกว่าจ้า สีน้ำเงินกับสีม่วงดีกว่า ว้าวสวยอยู่นะเนี่ยเป็นวิบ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 นะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ อุ้ยมืดแล้ว ค่ำแล้วจ้าเข้าบ้านดีกว่า นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เซรั่มของเรา โอเค เมื่อกี้ค้างนิดหน่อยนะคะนึกว่าจะหลุดออกจากเซิร์ฟซะแล้ว นี่จ้าให้ดูกันชัดๆในห้องน้ำนะจ๊ะ อุ๊ยผมสวยเหมือนกันนะเนี่ยเป็นแบบแสงไฟระยิบระยับ ก็จะเป็นปีกแบบนี้นะคะ ปีกแพงๆก็ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อเท่าไหร่เลย โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อู้มืดแล้ว เราพาเซรั่มมูนของเราไปนอนกันดีกว่าจ้า เดี๋ยวทุกคนลายตาเราบินไปกันดีกว่า บินทะลุนอกบ้านดีกว่านะคะ เดี๋ยวทุกคนลายตา นี่ วันนี้เรามานอนห้องไหนดีเอ่ย นอนห้องขุด ห้อง สมบัติห้องขุมทรัพย์ดีกว่านะคะ ขุมทรัพย์ มานอนกันเลยจ้า ดูซิจะได้ diamond ไหมไม่ถ้าทางไม่น่าได้นะคะ เพราะว่ามันต้องให้ level up มันก็จะได้ อุ๊ย สวัสดีเพื่อนที่ขอนอนก่อนนะ อุ๊ย เพื่อนแต่งตัวสวยมาก เฮ้ย ฉันรู้สึกเหมือนฉันต้องตื่นแล้วสินะ แค่ตื่นมาดีกว่า อุ๊ย ยังไม่เช้าเลย สงสัยวันนี้จะตื่น 5:30นะเนี่ย ว้าว วิวรอบๆก็สวยงามมาก โอเค อุ๊ย มีคนอยู่ด้วย สวัสดีเพื่อน อุ๊ย เพื่อนแต่งตัวสวยเกิน สวยจนแบบ อายหน้า โอเค เดี๋ยวไปห้องตรงนี้ดีกว่านะคะ ดูท่าน่าจะอบอุ่น น่าจะนอน ว้าว โซฟาใส่ super big เบิ้ม โอ้ นั่งทีนี้ แบบนั่งได้ยันชาติหน้าแน่เลย โอเคค่ะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เป็นยังไงกับเซรั่มมูนของเราบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอให้ทุกๆคนสนุกกับวิดีโอนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า